ซินดี้ได้รับแรงบันดาลใจใหม่ จะเล่นตัวอะไรให้เป็นตัวเก่งตัว main ในปีนี้ดี ก็มาเจอตัวนี้เลยลานเซลอตสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซินดี้999อีกครั้งหนึ่งนะคะมาค่ะวันนี้ซินดี้จะหัดเล่นตัวที่แอคที่สุดในต็อกติกนั่นก็คือพี่ลานเซลอตคนนี้ปาเริ่มเลย
OMG ได้ข่าวว่าตัวเนี้ยมันเล่นยากมากๆเลยนะซินดี้
เอาอะไรมายากอลิซาเบธมันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของซินดี้ตัวมันไม่มีอะไรมากเลยเพียงแค่อาศัยการเคลื่อนที่รวดเร็วผ่านการชิ่งด้วย skill หนึ่งถ้าชิ่งโดนไม่ว่าจะเป็นคนหรือ creep ก็จะสามารถพุ่งได้อยู่อย่างนั้น แล้วก็หันไป skill 2ให้โดนระหว่างกึ่งกลางแต่ตอนนี้เยชนีเฟนนีเนี่ยมันตามมารังควานบวกกับยายซีซี่โยโย่ผีอะไรนี่อีกโอ้ยแหมเข้าออกป่านี่เป็นสวนลุมเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ซินดี้หัดเล่นตัวนี้เป็นตาที่4ละไหน test ซิว่าชิ่งแม่นแค่ไหนไปค่ะ1ไปค่ะ2ปาดให้เด็กมันล้มกริ้งลิงกับหมา เอาไปอีกตัวนะคะครีครีแต่ว่ายายเฟนนีเนี่ยมันหลุดรอดออกไปได้น้อย แต่ฉันได้ข่าวมาว่าถ้าเราชิ่งพลาดอะ skill หนึ่งก็จะกลายเป็นมี cooldown ตั้งประมาณ 7 วินาที มันก็จะอดชิ่งรัวๆเผลอๆโดนนวลในดงไฟอีก oh my god ไปแล้วล่ะอลิซาเบธเพราะฉะนั้นน่ะตัวเนี้ยมันต้องอาศัยความแม่นยำในการชิ่ง เพราะว่าถ้าชิ่งไม่คมก็ต้องนอนดมยา
Oh my god คุณพี่เท่มากเลยอะ
จริงค่ะ ถ้าเล่นตัวนี้ได้เนี่ย โอ้โห พร้อมจีบสาวเลย
แต่ใดๆก็อย่าลืมมาตีเต่าเหยียบโลกตัวนี้ด้วยนะ
อันนั้นมันโรออนดับกลิ่นรักแร้ปะ
เฮ้ย
เอางี้นะอลิซาเบธดูนี่ดูดูดูฉันจะเข้าไปเอามันถึงในบ้านเลยพร้อมนะ1 2 3อ้าวชิบหายชิ่งไม่โดน
ชิบหายแล้วซินดี้เอาไงเนี่ย
เอ้ยปล่อยจอยดีรออะไร แต่เมื่อกี้นางซาเวียซาอุดิอาระเบียมัน warp ใส่ศพฉันด้วยนะ
น้อยไอ้นี่มันซ้ำศพไงได้ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกีกัน
แต่นางเบนมันไม่ตุยอ่ะน้อยจะปล่อยรอดไปก่อนละกัน ด้วยอานุภาพของเกมนำทำอะไรก็ดูมั่นหน้าเป็นนีรองมาสับพี่หน่อยสิจ้า
ถึงกับต้องหนีเลยอ่ะ
นี่นี่นี่อลิซาเบธดูไรนี่นะ ก็ถ้ามันยืนกองอยู่ในป้อมขนาดนั้นน่ะ ถ้าฉันชิงไม่โดนนะ เอาตีนมาเหยียบหน้าเลย
ซินดี้เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เมื่อครู่พี่เท่มากเลยใช่ไหม
OMG วารีดำเนินเลยล่ะ
มานี่ดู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 เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้น้องดูอีกหนึ่งทีนะ ไปค่ะชิงสองชิงสามปาดปับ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 
เอาแล้วจะออกยังไงอะ
ไม่มีทางออกก็ต้องไปออกทางเข้า
นะคะพิษแห่งความมั่น
นี่ฉันจะบอกไว้ให้นะไอ้พวกที่มันกลัวป้อมในเกมนี้อ่ะมีแต่พวกติ่มๆทั้งนั้นแหละ
จริงค่ะ sis ถ้าเราโหดจริงอะนะเราก็ต้องไปเล่นในบ้านมันเลยอะกลัวอะไร
คือไม่ใช่อะไรหรอกเกมนำทำอะไรก็ดูดี
นั่นสิเกมนี้เรานำไป 26-5 แล้วอะฝั่งตรงข้ามไม่เล่นเลย
ขออนุญาต warp โชว์บ้างนะคะ แล้วจะตีป้อมแล้วนะครีครี
ไม่เห็นมีใครมากันเลยเอาดี
แล้วปาดปลาหมึกโชว์ไปหนึ่งทีมีคนเจ็บแต่เก็บอาการ เอาแล้วโดน stun ล็อกไข่เออเลิศ
กันนี่แหละนะโทษฐานในความมั่น
ทุกคนสังเกตมาว่าเกม Mobile Legends เนี่ย ถ้าเกมมันตามก็จะเป็น feel แบบตามแล้วตามเลย มีโอกาสน้อยมากๆ ที่จะพลิกกลับมาชนะ เพราะว่าเกมนี้มันสู้กันที่เงินไง ถ้าเรายิ่ง kill เยอะยิ่งได้เงินเยอะแล้วก็นะ มันก็มายืนร่อนเอวกันยาวๆหน้าบ้านแบบนี้เลย
จริงยังนึกไม่ออกเลยนะ ว่าจะพลิกเกมได้ยังไงอะเกมนี้
ไม่มีทางพลิกได้จ้าเพราะว่าฉันเขียนโค้ดไว้แล้วว่ายังไงเราก็ชนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
แล้วชีมีอาการหิวเนื้ออย่างมากไง
แค่นี้ยังตามมาไม่ได้เลยวะ <laughs> ตัวนี้เล่นสนุกมากเอาไป100คะแนนเต็ม เย่และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบสบายใจ ในเกมถัดไปซินดี้จะมาเล่นคิมมวยหัวครีในตำแหน่งเลนกลาง แต่ว่าร้านนี้รับเติมเพชรนะ
Richman Shop No 1เรื่องการเติมเกม
ร้านค้าชั้นนำที่รับเติมเกมมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเกม Mobilelegends Bangbang
ทั้งถูกและคุ้มให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรี 1 แถม 1 และยังได้สะสมส่วนลดสูงสุด 25% และยังมีช่องทางการเติมที่หลากหลาย ใหม่ช่องทางการเติมผ่าน s p Later ที่นี่ที่เดียว ต้องร้าน Richman Shop เท่านั้น มาแล้วจ้า ตัวที่เกรียนสุดๆไปเลยอะลวงก็แสนยากแถม damage ก็แรงไม่เกรงใจใคร ไปค่ะน้องคิมมวยหัวครีขออนุญาตเล่น skin นี้นะคะประหนึ่งว่าเป็นแฟน Star Wars ท่านหนึ่ง
เฮ้ย ได้กลับมาเล่นตัวนี้แล้วอะคิดถึง
จริงคิดถึงมากเมื่อก่อนเนี่ยชอบเล่นมากเลยนะคะตัวนี้ ไปเลยกันเลยค่ะ น้องคิมมวยหัวครีพร้อมเสิร์ฟลูกกระสุนให้เพื่อนๆแล้วค่ะ มีปืนนะจ๊ะครูมีปืนนะจ๊ะ
อ๋อมีปืนไม่กลัวค่ะ ครูมีมีด
และตานี้ฉันยืนชนเลนกับคากุระไงก็แลกกันไปก่อนหมัดต่อหมัดคนละครึ่งหลอดวับกลับมาจกตับชนะแหมยังเร็วไปอีก100 ปีจ้า คือเวลาเล่นคิมมี่เนี่ยแล้วเคลียร์ creep เป็นเส้นตรงแบบเนี้ยมันฟินนะ
แล้วตัวมัน mobility
ฮะอีกทีซิอลิซาเบธ
ตัวมันน่ะ mobility พริ้วสุดยอดเลยอะ
อันนั้นเขาเรียกว่า mobility หรือเปล่าวะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ตอนแรกฉันเล็งยายคากุระไว้ด้วยซ้ำอ่ะ
ว่าแต่ว่าตอนนี้ roam ของเราเป็นตัวอะไรวะซินดี้
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าช่างหัวมันเถอะ จะหมัดจะมวยอะไรก็มา เพราะว่าคิมมวยหัวคลี่คนนี้อ่ะมันไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว เดี๋ยวนะยายรูบี้รูกีมาทำอะไรอยู่เลนกลางจ๊ะ
สงสัยเลนล่างจะว่างมากไง
อ๋อ มากลางก็ไม่ได้เลยหรอกจ้า เพราะว่าฉันน่ะมันยืนเลนแข่งกัน
ขอตึงๆหน่อย
ตลอดการทำคลิป Mobile Legends 3 เดือนที่ผ่านมา ก็จะมีเพื่อนๆคอยเม้นว่า
พี่ลองเล่นคากุระหน่อยสิคะตัวมันเล่นง่ายมากเลยนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวซินดี้จะเล่นให้ดูในคลิปหน้านะคะ รอเลย
แต่ว่าตอนนี้มันดูเงียบเหงาหาวนอนชิบเป่งเลยอ่ะเขาไปเล่นกันอยู่ตรงเลนไหนวะเนี่ย
นี่ไง มันมาเล่นกันอยู่ตรงป่าฟ้าบ้านเราแล้วเนี่ย
โอ๊ยแล้วนางลาเซลอดมันชิ่งออกนอกประเทศไปแล้ว
ทั้งมัมมันก่อนเอาตัวนี้ก่อนเนี่ยอยู่ตรงหน้าเนี่ย
นี่นะคะโทษฐานในความมั่น
แต่ ulti มันรี cooldown นานไปป้า40 กว่าวิเลยเหรอวะ
แหมถ้ามันจะ cooldown ไวขนาดนั้นนะก็โกงเกินไปป้า skill ก็มาเรื่อยๆอยู่ละ
เออ ก็จริงอะนะ วันนี้ฉันค้นพบความฮาละ ก็คือว่านี่พี่กรอดค่ะ เขาแบบชีมีความอยากจะกั้น แต่ว่ากั้นยังไง กั้นกี่โมง
กั้นเดียวที่ต้องกั้นนะคะ ก็คือกั้นใจตุ้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหม คิมมี่ตัวนี้มันก็เอวพลิ้วไง ดักเก็บยากนิดนึงอะนะทำไงได้
โอ้โห แล้วกระสุนมันไม่มีวันหมดขนาดนี้
และยายรูบี้ลูกีนี่เอาหน้ามารับเลยเหรอ
โอ้โห แล้วตรงนี้เขายืนเล่นกันนานมากอะ
จริงค่ะ นานจนไม่รู้จะพากอะไรแล้วว่ะเอาเป็นว่าไปดูเองแล้วกัน
โอ้โห ตอนนี้ครีมมี่มันฟรี ฟรีอยู่อย่างม มันไม่มีใครสนใจมันไม่มีใครมารวม
เอาเฮ้ยนั่นมันจะล้มแล้วอ่ะจะหนีไปไหนละจ้าขอญาตฟิกการันตี
โอ้ยโหดโหดมากล่าแบบล่ามาทุสอนเวอร์
คือยืนเล่นตรงนี้นานมากจนเพื่อนมันเกิดแล้วมาเติมไฟต่อแต่คนที่ยืนนานที่สุดนั้นก็คือคิมมี่ของซินดี้นี่เองค่ะ
แหมเล่นแบบนี้บ้านช่องไม่มีให้กลับเลยมะ
จริงค่ะบ้านช่องคืออะไรไม่รู้จักกะฉันก็ยืนเล่นอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ
แล้วงี้รู้ยังว่าทำไมต้องแบนไหนตัวเนี้ย
คือถ้าไม่มีใครมาดักโถมดักเก็บไปอ่ะมันก็ยืนร่อนเร่พเนจรสบายใจกีดกายอยู่ตรงเนี้ยทั้งวัน
ยืน โอ้ยยิงอยู่ตรงเนี้ยยิงอยู่ร่ำไปจนเมื่อยแล้วอ่ะ
เอ้ยพักก่อนดีกว่าเดี๋ยวมือจะเป็นตะคริวแต่ว่าพักได้แป๊บเดียวก็มาแล้วมาใหม่แต่เพิ่มเติมคือไอ้กรอบมันกันสวยเกิน
ยังพอรอดอยู่ยังพอรอดอยู่
ถอยยิงถอยยิงนะคะโอ้ my god โอ้ยมันพุ่งมาหน่อยแน่
โอเคแม่ไม่เป็นไรเอาใหม่ตบมือหน่อยเพราะเราเล่นแบบสบายใจ
ก็มาดิวะยืนจ่ายได้ทั้งวันน่ะจังหวะเนี้ย
แหมพี่ลาเซลอตมาเอาอะไรคิดถึงกันละสิ
กล้าหรอกหน่าเพราะว่าถ้ามันยืนอยู่อีกแค่วิเดียวนะมันล้ม
ใครล้มกันแน่อะ
น้อยมันมาแว้งกัดฉันนะไอ้พวกนี้เนี่ยมันงูพิษแวะมาให้คะแนนฮีโร่ตัวนี้กันสักนิดนึงดีกว่านะคะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยซินดี้รู้สึกว่ามันเป็นตัวที่เล่นสนุกมากตัวเกิดค่อนข้างไวแล้วก็หาจับตัวยากนะคะเพราะว่าตัวมันเนี่ยวิ่งจิ้วๆปิ้วๆได้อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาตัวเล่นเพลินๆเล่นสนุกแบบว่าถอดสมองไม่ต้องคิดอะไรมาก
อยากคิดมากก็ไปเล่นตัวพวกนู้นนะคะเบียร์ทรงเบียร์ทรี
นี่ค่ะตัวนี้มันเหมาะสำหรับการที่เราหิวกระหายดาวอ่ะแล้วก็อยากจะถอดสมองเล่นชิลๆตามเพลงนี้เลยอ่ะแบบว่ากรูไม่เอาอะไรแล้วค่ะให้คะแนนความเล่นง่ายความเก่งอะไรใดๆก็อยู่ที่10คะแนนเต็มเลยค่ะสำหรับฮีโร่ตัวนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหมถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจกับซินดี้เพื่อนๆที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะและถ้าหากเพื่อนๆอยากเห็นซินดี้เล่นฮีโร่ตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆได้เลยสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะจ๊ะแล้วเอาไว้เจอกับซินดี้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายปิ๊ว
Victory!